ท่านผู้ชมช่วงนี้การแข่งขันโอลิมปิกเกมนะฮะก็จะมีไวรัลมีกระแสที่แชร์กันในโลกออนไลน์ใน
เยอะแยะมากมายนะค่ะ
เนอะในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาไปดูกีฬายิงปืนกันหน่อยดีกว่า จริงๆกีฬายิงปืนเนี่ยนะฮะ
นี่
ถามว่าคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสนใจ
ค่ะ
ไม่ค่อย fever มากนะแต่อันนี้เป็นกระแสที่เรียกว่าดังทั่วโลก ส่วนประเทศไทยก็แชร์กันเหมือนกันนี่คือนักกีฬายิงปืนจากเกาหลีใต้ท่านผู้ชมฮะคิมเยจี
ค่ะ
วัยสามสิบเอ็ดปี ถึงขนาดว่าทั่วโลกเนี่ยแชร์กันลงใน X เลยนะ
ค่ะ
อีลอน มัสก์ยังแชร์คือชมเธอว่าเนี่ยเธอน่าจะไปเป็นนักแสดงหนังแอคชั่นได้เลยเพราะท่ายิงของเธอเนี่ยมันแทบไม่ต้อง acting อะไรเลยคือมันมาจาก inner จริงๆอ่ะ
อื้อฮือ ก็ดูท่ายิงสิกินขาดไปแล้วอะคุณ
โอ้โห ดูเท่มาก
ใช่ เท่มาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นคุณแม่ด้วยนะเออ
ใช่ แล้วแล้วมีความมุ้งมิ้งคือเธอเนี่ยถือตุ๊กตาของลูกนะฮะเป็นตุ๊กตาช้างแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นตุ๊กตาของลูกสาววัยหกขวบพกมาด้วยมาเป็นเคล็ดอ่ะ
ค่ะ อาตุ๊กตานำโชคอืม
เออ เอ อดูฮะแล้วสุดท้ายรู้สึกเธอจะได้เหรียญเงินนะ
ค่ะ
เออในการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมฮะอ้าวคนที่สอง นี่ก็มาจากเกาหลีใต้เหมือนกัน
โอ้โฮถ้า
นี่ที่เอียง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 ข้างล่างข้างล่าง
นี่คุณท่าเขาดูสบายมากเลยอะ
นี่คนคนล่างข้างซ้ายนี่ท่าเอียงอ่าส่วนคนขวาคุณลุงใจดีคนนี้
คนล่าง อา
คนนี้ก็ถูกแชร์กันเยอะเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติทูเคียครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
คือการแต่งตัวแกคนในโลกออนไลน์บอกว่าเอ้ยแกเหมือนลุงเดินผ่านมาแล้วแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปยิงแป๊บหนึ่ง อุปกรณ์อุปกรณ์ชุดฉันไม่ต้องมีเอาเสื้อยืดกางเกงวอร์มธรรมดาสบายๆแล้วอุปกรณ์ปิดหูเนี่ยแกใช้อันเล็กๆอ่ะอุดเข้าไปแค่นั้นอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ายิงก็ยืนล้วงกระเป๋า
สบายมากอะ
สบายๆ ใช่ถูกต้อง
เสมือนยืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอะ
เอ
เออ แบบเดี๋ยวนะขอสอยอันนี้แป๊บหนึ่ง
อ
ปึ้ง อา มาซื้อก๋วยเตี๋ยวต่อ อะไรอย่างงี้เปล่า?
คือมันเป็นความถนัดของนักกีฬาแต่ละคน
ค่ะ
และคุณลุงท่านนี้เนี่ยแกได้เหรียญเงินด้วยนะโอ้โหเอาสิ
อืม ที่สำคัญนะ
เออ
คุณลุงรักแมวด้วยนะ
ครับ
ถ้าตามโซเชียล
อ๋อรักแมวมุ้งมิ้งนะมุ้งมิ้ง
จะเห็นนะก็จะมีโหมดมุ้งมิ้งกับแมวด้วยนะคุณเป้
อืมอ่ะไปดูอีกภาพนะฮะเห็นว่ามีนักกีฬาว่ายน้ำด้วยใช่ไหมฮะอ่าเป็นภาพนักกีฬาว่ายน้ำครับทุกผู้ชมฮะเออนี่เป็นยังไง
ค่ะ
ภาคสะใจเวอร์การแข่งขันว่ายน้ำต้องฟังเสียงหน่อยไหมอ่ะมีเสียงหน่อยไหมอ่ะเปิดมาให้ฟังหน่อยครับทีมงาน
比赛开始。
潘展乐反应是零点六二，排在所有当选手当中最快。
潘展乐前五十，
潘展乐前程不错，
前五十保持领先。
潘展乐的优势其实是后程，潘展乐今天前程，潘展乐的后程
潘展乐，
是全世界最后的
潘展乐一骑绝尘，
潘展乐。
<laughs> เป็นไง
潘展乐即将
คือที่ลุ้นขนาดนี้เนี่ยเพราะนักกีฬาทีมชาติจีนคือเป็นตัวเต็งไง
อ๋อ
และสุดท้ายก็คว้าเหรียญทองไปครองได้นะครับแม่คนพากย์นี่แบบอินสุดๆอารมณ์เดียวกับนักพากย์เรือบ้านเรา
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ไหม เหมือนแข่งเรือยาวนิดหนึ่งนะ
เออฟีลนั้นได้เลย
ค่ะ
ภาพต่อไปอันนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจ
ค่ะ
สองนักกีฬาจากเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือนี่แข่งขันเสร็จก็มาเซลฟี่ร่วมกันท่ามกลางที่ทั่วโลกเนาะก็รู้ถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสองเกาหลีแต่ในเมื่อการแข่งขันเนี่ยนะฮะกีฬามันไร้พรมแดน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเข้ามาแข่งขันสุดท้ายนี่คือมิตรภาพของนักกีฬา
เป็นน้ำใจของนักกีฬาที่มีร่วมกันนะคะ
ใช่ ครับ